ชิบหายตายโหง
สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับอ้ำ APW Friends นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า
ทุกคนคะและนี่ไม่ใช่ vlog ธรรมดา แต่เราจะมาแกล้งยายแป้งกันค่ะทุกคน เริ่มจากเปิดคลิปให้มันตายใจไปก่อน แต่มันไม่รู้ซะแล้วว่ามันจะเจอกับอะไร
ทำไมชุดของดิฉันนะคะ เหมือนกับคลิปที่ไปฉีดวัคซีน คือจะบอกว่าคือถ่ายวันเดียวกันเลย นอกจากวันนี้จะเป็นการฉีดวัคซีนแล้ว วันนี้จะไปฉีดวัคซีนมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูได้ที่ vlog ก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนเออแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของคุณกุ๊กไก่ค่ะ
และนี่ก็คือโฉมหน้าเหยื่อผู้โชคร้ายของเราค่ะทุกคน
นี่วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปกินย่างเนยค่ะ
ใช่ วันนี้เราก็จะไปกินย่างเนยกันนะคะ ซึ่งกุ๊กไก่ก็คือเลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ จริงยูทูบเบอร์โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ย่างเนยกันเลยนะคะ ทุกคนดูว่าคลิปนี้จะมีเซอร์ไพรส์ไหมแป้งมึงว่า
น่าจะมีแหละ
เซอร์ไพรส์ก็คืออยู่ในกระเป๋านะคะทุกคนบอกเลยว่าของขวัญของเราอะคือแป้งจะต้องแบบจดจำไปตลอดกาล ละค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่ย่างเนยแล้วนะคะ นี่อ่าอันนี้ก็จะเป็นชาวแก๊งที่แบบมาฉลองวันเกิดให้กับคุณจิรารัตน์แสงเงินนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีนะคะ Happy birthday to you
เนื้อหาที่ทุกคนจะได้รับชมต่อไปนี้เป็นเพียงการแสดงทั้งหมด อาจมีถ้อยคำหยาบคายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า เอ่อ ก่อนที่ทุกคนจะไปชมกันเนี่ย เนื้อเรื่องที่เราจะมาแกล้งแป้งเนี่ยก็คือมีอยู่ว่าอ้ำเนี่ยจะทำแกล้งทำเป็นหมูตกน้ำใส่แก้วแพรวัน และทีนี้ยายแพรวันก็จะโวยวายนู่นนี่นั่น แล้วก็เริ่มเกิดการทะเลาะวิวาทกันใหญ่โต จากนั้นเนี่ยอ้ำก็จะเทเทเทน้ำจิ้มลงไปในแก้วแพรวัน แล้วก็เดินหนีออกไปเลย และหลังจากนั้นเนี่ยแพรวันก็จะด่าแป้งให้ร้องไห้ไปเลยจ้า
ไม่ตั้งใจ
ต้องเลยสัตว์
เนี่ย <laughs> วัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงเล่นเหี้ยอะไรมึงรู้ตัวปะเนี่ย
กูจะคีบให้มันเถอะไอ้นี่ไงมันอย่างนี้มันร้อนอะกินแม่งกระเด็นใส่
ไอ้เหี้ย แล้วมันลงไปอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันจะแดกได้ไหมไอ้สัตว์มันคาวอยู่ไอ้เหี้ย
มึงติดเล่นเกินนี่อ้ำ
เออ
กูไม่ได้เล่นเนี่ย
มึงแต่มันหล่นจริงๆนะเว้ยกูก็เห็น
เออมันกระเด็นหน้าแล้วกูอย่างนี้เลยเหี้ยนี่กระเด็นใส่
มึงตั้งใจค่ะ
กูไม่ได้ตั้งใจ
มึงตั้งใจ
ไอ้สัตว์
อย่าทะเลาะกันเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งใจขอโทษก็ขอโทษแล้วไงมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงตั้งใจค่ะไม่คือมันแก้วอ่ะหยิบใหม่ได้ไม่มีปัญหาเว้ยแต่คือมึงตั้งใจเล่นพิเรนแบบเนี้ย
ฟังกูกูไม่ได้ตั้งใจค่ะใครจะมาปัญญาอ่อนเทใส่กูถามหน่อย
ไม่ฟังมึงมึงตั้งใจ มึงไงเหี้ยมึงปัญญาอ่อนอยู่คนเดียว
เบาๆมึงเกรงใจ
เฮ้ยใจเย็น
มึงอะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยใครจะมาเทใส่ถามไอ้เหี้ยวานถามไอ้ฝนกูก็ไม่ได้ตั้งใจไหม
คนอื่น
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวตักใหม่ก็ได้
ใจเย็น
ใจมึงอ่ะรู้
มึง
เออ
ดีอยู่แก่ใจเนี่ยมึงดู
ก็กูไม่ได้ตั้งใจหรอกกูไปตักให้ใหม่จบ
มึงตักให้คนอื่นอย่างดีไอ้เหี้ย
มึงเสียงดังนะเสียงดังนะใจเย็น
เออมึงจะมาทะเลาะกันไหมอายเขาปะ
มึงอ่ะต้องอายเหี้ย
มึงโตกันแล้วไอ้ควาย
ควาย
มึงอย่ามาปัญญาอ่อนอีแพรวันเหี้ย
มึงอ่ะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เชี่ยเนี่ยเนี่ยกูตั้งใจสัตว์
เนี่ยดูดิมันก็ตั้งใจแต่แรกอยู่แล้วไง
มึงก็รู้ว่ามันเป็นคนยังไง
มันเหี้ยอยู่แล้วมึงจะไปไหน ไปเลยไปเลย มึงอะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
มึงก็ใจเย็นมึงก็รู้ว่ามันเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
หน้าขำชิบหายมันเหี้ยแล้วมันก็เหี้ยกว่าเดิมอีกสัตว์
ใจเย็น
หน้าหี
มึง
ไอ้เหี้ยแป้งสัตว์
เหี้ยอะไรวะกูเห็นเหี้ยแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมที่กูออกมาวันนี้เพราะมึง แล้วกูต้องออกมาวันที่เหี้ยอะไรแบบเนี้ยไอ้สัตว์
มึงวันนี้วันเกิดเพื่อนมึงยังพูดแบบนี้อีกแพรวัน
โคตรเฮงสวยไอ้สัตว์ กูไม่สนในควายเหี้ยกูมันเล่นกับกูอย่างนี้ดิ
ใจเย็น
เหี้ยเรียกแก๊ปแม่งไอ้ควาย ดูไอ้แป้งเหี้ย
มึงจะทำอะไรอีแพรวัน
เรียกแก๊ป
ใจเย็นมึง วันเกิดแป้งแป้งมันก็อุตส่าห์เลี้ยง
กูไม่สนค่ะ แม่งทำให้กูหมดอารมณ์แดกตั้งแต่แบบกูมาถึงอะ
มึงก็รู้อยู่
มันเหี้ยอยู่แล้วหลายงานแล้วไอ้เหี้ยกูโดนทุกรอบไม่ว่าจะเล่นเกมไม่ว่าจะเหี้ยอะไรกูโดนอยู่คนเดียว
มันก็เป็นธรรมชาติของมึงไง
มันเหี้ยอยู่แล้วป่ะ ไอ้เหี้ยมีแต่คนลุมแกล้ง ตักให้คนอื่นอย่างดีตักให้กูแบบพิเรนอะเล่นแบบเหมือนไม่มีอะไรจะเล่นแล้วอะ
มันติดเล่นค่ะมันติดเล่นค่ะอีอ้ำมันติดเล่น
ลุงนี้กูไม่ออกมาวันนี้ดีกว่าค่ะแต่วันเกิดใครกูก็ไม่สนแล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็น
หัวป่วย
เพื่อนก็นั่งอยู่ข้างๆอีดอก
ไม่สน
ไม่รู้แม่งไปไหนกันแล้วอีอ้ำก็ไม่รู้
ให้มันไปอยู่ด้วยกันสองตัวเลยค่ะรำคาญเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยสุดท้ายมันก็ตั้งใจแต่แรกอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปตักให้ใหม่เดี๋ยวไปตักให้ใหม่
เฮงสวยมากสัตว์รำคาญ
เดี๋ยวไปตักให้ใหม่ แดกก่อน
กูไม่มีอารมณ์แดกแล้วอีเหี้ย To you Happy birthday to you
เหี้ย Happy birthday
Happy birthday กูว่าแล้วน้องร้อง
Day Happy birthday to you
Happy birthday ร้องไหมแป้งร้องไหม
อ้าวอ้าวเทียนทำไมเทียนดับ
ร้องไหม
มันดับมันดับเออจุดเทียนให้น้องหน่อยให้น้องเป่า ร้องไห้ปะ
ไอ้เหี้ยกูงงเลยเหี้ยไอ้ที่ก็ด่ากู
โอ้ยใจ
เอออีแพรวันด่าอีแป้งยับเลยเพราะมึงอ่ะอีแป้ง
มึง ไอ้นี่ดีนะอัดไว้อยู่อัดไว้อยู่อยู่ปะเนี่ย
แล้วช็อตที่กูมองหน้าอีปาวานอะตอนนั้นอะ
อัดไว้อยู่ โอ้ยคน
ทำไมเล่นไวกันจังวะ
รู้สึกไงบ้างคะ
ไอ้พวกแกล้งกูยังไว้เลย
แป้งตอนแรกมึงเชื่อปะ
นี่เขามึงได้เสียมปะเนี่ย
ไม่เชื่อ
เสี่ยมดิรออะไรอ่ะ
เอา
ไอ้แป้งมึงเชื่อป่ะมึงเชื่อป่ะ
ก็กูมองหน้าอีปาวานไอ้ปาวานมันตลกอะ
ฮะ
เชื่อป่ะ
ไม่เชื่อว่ามึงต้องแกล้งกูเลยหรือเปล่า
มึง
เออจุดให้น้องเป่าดิจุดให้น้องเป่า
วะ
ไม่
ร้องใหม่เอาดังๆนะ
ได้
อุ้ยเหี้ย
ไม่ใช่กูไม่เชื่อตัวไอ้แพลวด่ากูเนี่ย
ใช่เหรออ๋อแล้วร้องไห้เลยเหรอ
เออ จนไอ้แพลวด่ากูกูตึกเลยอย่ากูเชื่อแล้ว
มันมันไว
เออตอนแรกแม่งยิ้มยิ้มอยู่เงียบ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เลย
เอาเลยจ้า
เย้
ภาพภาพ
เย
แป้งขอ้โทษนะมันเป็นการแสดง
อ่ะบันทึกการแสดงมีไว้หมดแล้ว รอดูใน channel APW Friends นะแป้ง
เฮียคืออีกทีพ่อแม่กูก็นั่งอยู่ข้างๆกูเนี่ย
กูขำไม่ไหว ตอนแรกมึงไม่เชื่อแบบว่าอยู่ๆก็ทะเลาะกันเรื่องแค่นี้
เออ
แต่พอกูด่ามึงปุ๊บ
มึงเฮียย่างกูไม่คิดว่ามึงจะเทน้ำจิ้มลงไป
ก็กูเทเทเท
ไอ้เหี้ยกูแอบอึ้งอยู่นะ
กูตั้งตัวไม่ทัน
ตอนแรกซ้อมซ้อมวิดีโอคอลซ้อมกันอย่างดีเหี้ยไม่คิดว่ามันจะเทน้ำจิ้ม
มันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนวะกูยังไม่รู้เลย
มึงรู้ป่ะพวกกูซ้อมไว้ตั้งนานแล้ว
จริงปะเนี่ย
เออ
มันคงมาซ้อมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมึง
นะ
เอออ่ะแป้งรู้สึกยังไงคะ
ขอบคุณค่ะดีใจตกใจเฮียแพรวันด่ากูกู
อ่าหน่อย
อีแพรวันมึงเล่นช้าไปดอกมา
งงเฮียเอ้ย
โอเคอ่ะแป้งอ่ะวานถ่ายให้หน่อย ให้นะคะก็จะมอบของขวัญให้แป้งแกะเลย
ที่สุดแล้วของไอ้อ้ำอ่ะ
อะไรวะ
ของขวัญกูดีที่สุด
คืออะไรอ่ะ
กดรู้ยังคืออะไร
แกะดิ
luxury มาก
ยังยัง
มึงมัน luxury ดูแล้วแบบอีนี่คืออยู่บ้านหลังสามสิบล้านขึ้นไปแน่นอน
รักเออ
อ่ะจริงจริงว่าไม่ได้จริงว่าไม่ได้
ใช่ไหมล่ะอืม
มันน้อยแต่มากอะ
เรียกแต่โกหายแฟชั่น
โอ้ลุ้นอีแป้งแกะอีก
โอ้แป้งแกะเช้าไม่ได้ใจเลย
เอออีแป้งไม่ได้ใจเลย
มือมันเลี่ยมทองยี่สิบสี่เคเลยนะเว้ยเลี่ยมทองไอ้เหี้ย
จริงเรียมทอง
ช่วยน้องเถอะ
ไม่วันแกะให้แป้งพรุ่งนี้
ไม่ได้แล้ว
คืออะไรวะ
มึงไม่กดดูดิ
มึงดึงหน้า
ไอ้เหี้ย
ว่าจะเป็นอะไรจังไรแน่เลยอ่ะ
นี่ไง
แม่มึงแกะออกมาให้หมดเลย
มึงจริงๆมึงต้องให้เขาเปลือก
ก็ไม่มีข้าวเปลือกอ่ะ
เกลียดมาก
แต่ว่าน้ำของกูให้น้องหน่อย
แป้งมันไม่ใช่ข้าวสารธรรมดามันคือข้าวสารเสก
จริง
ไม่เชื่อมึงลองปลาใส่อ้ำดิ
อ้าวมึงปาใส่มึงอ่ะ
เฮ้ขอบ
แป้งรู้สึกไงบ้างคะ
ขอบคุณค่ะที่ให้
ขอบคุณนะแต่กลับบ้านไปเอาทำของใส่นะอีดอก
เออ ไหนคะของขวัญอะไรคะให้แป้ง
อันนี้ของปาวา
อันนี้ของปาวานเหรอคะ ให้อะไรแป้งคะ
ต้องรอดูเซอร์ไพรส์นะครับ
ทำอะไรเนี่ย
นี่ของปาวานจ้า
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
รู้เลยว่าสั่งมาจาก Shopee
ไหว้พระไหว้พระ จริงก็คือสั่งมาจากใน Shopee แล้วหนึ่ง
แก่เลย
อะไรอ่ะรู้ไหมอะไร <laughs> น่าแป้งเอาอีกแล้ว
ไม่ใช่กระโจม
เล้าไก่เหรอ อะไรวะ
รัก
อ๋อ
อ๋อนึกว่าเล้าไก่
ประกอบเองนะ
น่ารักกุบกิบ
แล้วอีแป้งถือกลับบ้านยังไง
ก็
ก็นี่ไงมันมีถุงอยู่ไง
อ๋อ
ก็กูเห็นหน้าปาวันแล้วกูจะหลุด
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ก็กูมากูเห็นแล้วพอกูหยุดมองหน้าอีปาวันสักพัก
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเพื่อนผมด้วยนะคะ
โอเค
กูจะหลุดแล้วกูก็ทำไฟปาวัน
จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า